ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປທີ່ສະພານສີສົ້ມ ຂົວສີສົ້ມ ທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວມັກມາຖ່າຍຮູບເຊລຟີກ່ອນເຮົາກໍດີ. ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ອັນນີ້ກໍນັກທ່ອງທ່ຽວ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັບ Terry Adventure. ຕອນນີ້ເຕີກຳລັງພາຂີ່ລົດເລາະທ່ຽວເມືອງວັງວຽງ. ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ເປັນຖະໜົນເສັ້ນໃຈກາງ ເຂົ້າມາໃນຕົວເມືອງວັງວຽງ ເປັນຖະໜົນເສັ້ນຫຼັກ. ອັນນີ້ແມ່ນຖະໜົນໃຈກາງເມືອງຂອງເມືອງວັງວຽງ ເປັນເຂດຊຸມຊົນທີ່ມີຄົນອາໄສຢູ່ຫຼາຍທີ່ສຸດ. ທະນາຄານກໍຫຼາຍເນາະ ມີຄົບເບິດທະນາຄານ ການຄ້າ JDB ສະຫວັນບໍ ອີຫຍັງ ລາວຫວຽດ ມີເບິດ.
ບ່ອນນີ້ບໍ່ ເຮົາຍ່າງເລາະເມື່ອຄືນ.
ທີແລກເຮົາວ່າຊິພັກຢູ່ນີ້ ນີ້ບ່ອນເຮົາພັກຢູ່ບ່ອນວັດ ອັນວັດກາງນີ້ເດ້ ສະຫຼັກຂ້າງໜ້າ ຂ້າງໜ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາເຫັນແຫຼະ ຜູ້ຊົມກໍຊິຢາກເຫັນນະ. ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍມີມາແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ບໍ່ເຫັນເລີຍຝຣັ່ງ ວ່າບໍ່ເຫັນກໍເຫັນຢູ່ສອງສາມຄົນ ຕ້ອງແມ່ນຝຣັ່ງທີ່ຕົກຄ້າງ
ເຂົ້າເມືອບໍ່ໄດ້.
ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເດ້ ຕິດໂຄວິດ ດ່ານບໍ່ເປີດ. ຕ້ອງຂັບຊຽນເດີມາແຖວນີ້ <laughs> ຈອດມົ້ວຊັ້ວ. ຢູ່ໝ່ອງນີ້ເນາະ ເປັນໄນມາເກັດ ໃນປາຍມັນຂ້າງເທິງ ເຫັນບໍ່? ຖ່າຍເຫັນບໍ່?
ເຫັນ.
ວິວງາມເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງໄປທີ່ສະພານສີສົ້ມ ຂົວສີສົ້ມ ທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວມັກມາຖ່າຍຮູບ.
ທ່ຽວແທ້ວ່າ
<laughs> ບໍ່ແນມຊ້າຍແນມຂວາເລີຍເນາະ.
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ແຜນທີ່ Google ຊ່ວຍ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາ ເຮົາບໍ່ຮູ້ສະຖານທີ່.
เลี้ยวขวาแล้ววิ่งตรงต่อไป
ແມ່
วิ่งตรงต่อไป
ລົງພີ້ເລີຍວະນີ້.
อีก 500 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ທາງກໍຍາກຢູ່ເນາະ.
ມັນບອກທາງລັດເຮົາບໍ່ນີ້?
งานพักเนาะ
ร้านอาหารวังลาว โอ้คือเฮ็ดงามแท้อยู่นี่ นี่คืออยู่หลวงพระบางเลยเนาะ
เออก็ว่าแหละงามงาม
งามเนาะ
โอ้คืออยู่หลวงพระบางเลยอ่ะอาคารเขาเนี่ย อันนี้เป็นยังเป็นโรงแรมอ่ะเป็นรีสอร์ท
บ่แม่นไปดูภาพกันนะ
นี่นักท่องเที่ยวมาเนี่ย เย็บ แม่นแหละลูก
ผู้หนึ่ง5,000กีบ
5,000
โดย
สองคน10ผู้น้อยบ่เอาบ่
พอเอาแต่ผู้เยอะ
เด้อ
ผู้เยอะจะคนลูก
สอง
สอง อยู่นำค่อยคือมีเนาะ
อันนี้แม่นอิหยังก่อเคิด
ถ้ำจัง
Tham jung
โดย
บนทางไปสำจังเฮาผ่านนั่นสะพานอีกวะ
อันนี้บ่แม่นเวียดีบ่ทำจัง
เออตัวนี้สะพานสีส้ม
สะพานสีส้ม
โดย
อืม
บอนท่องเที่ยว
โดย
ยังมีเสียค่าผ่านอีกบ่นี่
คันลูกสิขึ้นถ้ำค่อยได้เสียคันลูกบ่ขึ้นไปถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่บริเวณนั้นซื่อๆจอดรถอยู่ร้านจอดรถเฮาแหละ
จอดรถอยู่บ่องใด อยู่ลานนี่แล้วก็ย่างไป
โดยย่างข้ามขัวสีส้ม
ย่างไกลเติบบ่
ก็
แม่ลูกไปนะแม่
ไกลเติบก็ธรรมดานี่แหละเฮาก็ย่างเขาขอถ่ายรูปถ่ายหยัง
ลัก วะ
อืม
อ่อนๆงามๆมันก็คือว่าบ่ไกล
อ๋อ ขอบใจขอบใจ ลูกดึงดูดความสนใจตลอดเท่าลูกเนาะ
อืม เวลา
ถามมันถามเรื่อย ลูกสิไปเที่ยวน้ำพอวะ
เออ ลูกจะไปเบิ่งถ้ำกับอีพ่อ
ไปเที่ยว ไปเบิ่งถ้ำไป ย่างสะพานสีส้มเนาะ
อู้ บ่เคยเห็นบ่
นี่นี่
เลี้ยวขวา
แม่นแหละพ่อก็บ่เคยเห็น
นี่เลยค่อยเห็น
เห็นแต่ในรูป
เขาอีตู้
อันเด็เห็นแล้วเห็นแล้วสะพานสีส้ม คนสิหลายอยู่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ สะพานสีส้มเมื่อก่อน เนี่ยเก็บปีเลยดิ สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้เตอก็มาฮอดที่สะพานสีส้ม เป็นจุดท่องเที่ยวของเมืองวังเวียง เดี๋ยวเราจะพาไปย่างสะพานมื้อนี้ นักท่องเที่ยวหลายหลายมันเป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ ต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้ต้องแม่นน้ำซ่อง
เอาดอกไม้ไปบังตาไหม
กว้างเนาะน้ำซ่องกันเนาะน้ำซ่องกว้างๆ เซลฟี่ก่อนเฮาก็ดี
ลูกไหมปุ๊บ
อย่าช่วยบังนะตาไปชี้ดอกไม้
นักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย
อีพ่อถ่ายรูปกับแม่
อันนี้ก็นักท่องเที่ยว
อีพ่อถ่ายรูปกับแม่
โอ้ยงามแท้นี่
อืม
อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดี
บ่มีป้าป่ะ เออลูกบ่ได้
นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูป
จับมือเลยเนาะบังคับ
อันนี้น้ำซองนี่ อันนี้เป็นสะพานข้ามน้ำซองแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสีส้ม นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
เก็บด้านหนูน้ำไป บัสเอลค่ะ
ไปพายางไปหันหน่อยหนึ่ง
มาไม่จะใครจุกตันเลยมา
วิวงามเนาะวิวนี่เนาะ
อุ้ยบ่ดื้อ
มันได้อันนั้นบ่ด้วย ได้ถึงนั่นบ่
เอาเปลี่ยนมุมดู อีวัน
ยับกูจะท่าธรรมชาติออกไป
คิมคิมคิม อู้มึงนี่นะ
อู้มีเหงื่อพ่อแม่
<laughs>
โมยปลาวะเนาะ
น้ำเลิกเติบเนาะ ประมาณเพียงแอวบ่
โมยปลาวะเนาะอย่าเอ็ดแซ่บนะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เอ็ดแต่คนลุมเพิ่นแหม
นักท่องเที่ยวกำลังมาหลายๆกำลังถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ข้างเทิงเนี่ยต้องแม่นถ้ำ เดี๋ยวถ้ำมันน่าจะคลิปมันน่าจะยาวเราน่าจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาบรรยากาศในบริเวณสะพานสีส้มนี่ให้ ท่านผู้ชมเราได้เบิ่ง
ตัวไหน กดตัววงม้วนให้แหละ
โยกเยกโยกเยกเนาะย่างกัน
ยังแบบหยุด
เป็นไดคักอยู่วะ
อืมคักงามดี
งามเนาะ
อันตัวเองไปให้นั่นบ่เฮ็ด
ย่านยังขี้โยมอยู่
เป็นไร
ถ่ายนี่ได้บ่
แล้วพี่เอาไหมล่ะพี่
ถ่ายรถบ่เป็นหยัง ใกล้พอบ่แม่ เดี๋ยวไปถ่ายทางนั้นเข้ามาอีก
เพิ่นมาแล้ว
คนกำลังมาหลายคือเก่า ว่าสิหลุดหน่อยถอยลงก็ยัง ตอนนี้มีแสงแดดออกละ
กำลังสิบุกติบ่
คนกำลังมาหลาย ตอนสวย เวลาประมาณ9 โมงแล้วตอนนี้ มาถ่ายมุมนี้ดู มุมนี้ เอามุมนี้ก่อน
พี่เอานี้ได้ปะ
แม่นละ มุมนี้นะ
ไปเบิ่งให้มาหูส่งมาเถอะเป็นอีหยังบ่มีตัวอันงาม
บ่จักอาปาก
ตาอาปากหัวแดงนะ
ถ่ายมาเลย ถ่ายรถ ถ่ายด้านหลังนะ ไป ถ่ายวะ
บาร์บี้
เนี่ยเขาขี่เรือ มันเขาขี่เรือกัน ขี่เรือท่องเที่ยวจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้คักอยู่เลยนี่ ถัดจากสะพานมามันจะมีทางย่างแล้วก็มี ร้านขายขนมขายอาหารการกินหลายหลาย โอ้ขายมันปิ้งเนาะขายสลีปิ้ง
คือในปัก ช่วยกันได้
โดนัทก็มีหมากกะบก สตรอเบอรี่กับเท่าใดสตรอเบอรี่
กับ 25,000 กีบ
จอก 10,000 กีบ
สู้นะลูก
สตรอเบอรี่อันนี้ผลไม้ปอกเรียบร้อย
โอ้ยแม่ซื้อมาเป็นมัด
ร้านค้าหลายเติบเนาะ เลียนๆกันไป โอ้น้ำผึ้งก็มี สดๆเลยได้ดิเนาะยังมีห้างมันพร้อมเนาะ
สดเลย
เฮ้ยหมากันยังไงนี่
มักกูดาวยิมห้า
โอ้
มันมีมาก
ขายเจ้าเท่าไหร่
แห้งวะ จอกมัน10,000กีบสองจอก15 เอาบ่สตอเท่าไหร่
อ่ะ
กับย้ายเศร้ากับนอนสิบ
สตรอเบอรี่เอา
สตอ
เอาสตรอเบอรี่กับหนึ่ง
เอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยก็ได้
มีแก้วอยู่บ่นี่ เจ้า
อันนี้ขนมข้าวโขกนะ
ช้อปปิ้ง
อันนี้เป็นทางไปถ้ำทางนี้ทางไปถ้ำ เรามาถ่ายด้านข้างของสะพาน นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูป ทางไปถ้ำนี่ไกลเติบนะ ผู้ดียางหลิน น้ำซ่องก็ใสดี กว้างเติบเนาะน้ำซ่องนี่ น้ำใสขนาด สำหรับคลิปเที่ยวชมสะพานสีส้ม เตอก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เราไปเที่ยวอยู่ทางเทิงถ้ำจัง